เป็นของ เค เค ดับเบิลยู Beauty ก็คือของ Kim Kardashian นะคะ
ใช่
Milly จะเขียนตรงขอบบนอย่างนี้ มั่วๆเลยนะคะ แล้วขอบล่าง เนี่ยปากใหญ่ขึ้นเลยอ่ะ
ก็จะ
สี Cabbage Rose นะคะของ Stylenanda
สีเนี้ยสวย
แต้มแล้วก็แค่ถูไปทั้งปากเลยมันจะดูเละๆหน่อยแล้วมันจะเป็นแบบ
ก็คือเห็นว่า Milly มันดูเหมือนเอานิ้ว paint หน้า
แล้วก็จะใช้ lip liner อันหนึ่งนะคะ เป็นสีที่ออกแบบ nude nude หน่อย จะมาทาตรงขอบปาก การใช้ lip liner จะเหมือนแบบอยู่ทนนานขึ้น เข้มขึ้นมาหน่อย ชื่อ Hazelnut ก็จะเอามาระบายเข้าอีกนิดนึง แล้วก็จะจบด้วย tint ของ Victoria Beckham นะคะ จะเป็นสี Cherry นะคะ จะเป็น tint ก็จะมาทา inner เฉยๆ ต่อด้วย Chanel อันนี้นะคะ ใช้สี Chicness นะคะ ห้าสิบสาม Milly เป็นคนชอบลุคน้ำตาลน้ำตาลชมพูชมพู ก็จะเอามา dab นะคะ ให้ปากดูเหมือนกึ่ง gloss ชอบทาหลาย ๆ ชั้นสามารถผสมให้มันเข้ากับผิวเราได้ด้วย รู้สึกบางทีสีเดียวมันไม่พอ